มีวิทยุเปิดเพลงเบาๆแล้วรินเหล้าใส่โซดาบางๆมีสาว
สวัสดีครับบรรดาญาติทุกคน แล้วผมลุงเหมียนเตียนดองเล่ากลับมาเล่าขำขันนิทานในวงเล่าให้บรรดาญาติได้ควังกันเหมือนเก่าแล้วก็เหมือนเดิมมาแล้ว ขำขันนิทานในวงเล่าเรื่องนี้เชื่อฟังคำสั่งสอนเหลือเกิน เชื่อฟังคำสั่งสอนเหลือเกิน เออ เรื่องนี้เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าขณะที่ไอ้เจ้าดง กำลังถูกคุณพ่อหรืออีตาพ่ออบรมเป็นการใหญ่ ในเรื่องที่ว่าไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีแล้วในขณะที่กำลังยืนอบรมอยู่นั้น นะครับมันก็เป็นซอยซอยหนึ่ง ซึ่งอีตาพ่อเขาไอ้โด่งเนี่ยไม่อยากให้ไอ้โด่งมาป้วนเปลี่ยนป้วนเปลี่ยนแถวๆนั้น ความตอนหนึ่งอีตาพ่อเขาเตือนไอ้โด่งไปว่าเน่ ไอ้โด่ง ไอ้เจ้าโด่ง พ่อบอกกันแล้วกี่ครั้งกี่หนฮะ ว่าไม่ให้มาเที่ยวใน ซอยนี้ แกไม่ต้องมาเพ่นพ่านในซอยนี้ ซอยที่เรายืนอยู่ตรงนี้พ่อไม่ต้องการให้แกมาเพ่นพ่าน ไอ้เจ้าโด่งเมื่อได้ฟังพ่อพูดเช่นนั้นก็ก้มหน้ารับคำ นะครับบอกว่าครับ ครับ อีตาพ่อก็ได้ทีว่าต่อไปอีกว่า เอ็งรู้ไหม ว่าซอยเนี่ยมันไม่ดี ซอยที่เรากำลังยืนอยู่เนี่ยมันไม่ดี มันมีแต่สิ่งที่ทำให้คนเสียคนเข้าใจหรือเปล่า พ่อสั่งพ่อสอนเองทำไมไม่จำให้ดง ไอ้เจ้าโด่งก็ยืนก้มหน้าแล้วบอกว่าครับพ่อครับพ่อ แต่พ่อก็ยังไม่หยุดแทนที่จะพาลูกกลับบ้านแน่ แต่พ่อก็ว่าไอ้เจ้าโด่งต่อไปว่าเนี่ย แล้วทำไมฮะ ทำไมเองถึงไม่เชื่อพ่อฮะ เองทำไมเป็นคนดื้อรั้นเหมือนใคร เองมันทำเหมือนใคร แล้วเองมาที่นี่ทำอะไรที่เองยืนอยู่ตรงนี้ซอยนี้เองมาทำไม สงสัยจะต้องลงไม้กันสมังละมังเฮ้อเฮ้อไอ้ดง ไอ้ดงอดรนทนไม่ได้ครับ เมื่อพ่อพูดเช่นนั้นแต่มันก็ไม่รู้จะทำไงเป็นลูก เออไอ้ดงก็เลยพูดกับพ่อไปว่า พ่อ พ่อโท พ่อ ก็ซอยเนี่ยก็ พูดเท่านั้น พูดเท่านั้นตาพ่อพูดสวนมาเลยว่าทำไม ซอยนี้มันเป็นยังไงมันมีอะไรก็บอกแล้วว่าซอยที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเป็นซอยที่ไม่ดีมันทำให้คนเสียคนเสียผู้เสียคนมามากต่อมากแล้วเฮ้อก็ซอยที่เรายืนอยู่นี่ทำไมเฮ้อมันเป็นยังไงอะไรเหรอ ไอ้โด่งเมื่อได้ฟังพ่อพูดเช่นนั้นพลันไอ้โด่งก็พูดขึ้นว่า พ่อ ผมก็เชื่อพ่อนี่ฮะ ผมไม่ได้ดื้อกับพ่อเลยนะฮะ พานิตาพ่อแทนที่จะจูงลูกกลับบ้าน ก็พามายืนในซอยที่ว่าเสียผู้เสียคนนี่กันนะพระนิตาพ่อก็พูดกับลูกต่อไปว่า คำก็ไม่ดื้อสองคำก็ไม่ดื้อฮะ และเองมายืนอยู่ในซอยนี้ทำไม พ่ออยากจะรู้เองมายืนอยู่ในซอยนี้หาพระแสงอะไรฮะ เออแล้วเองบอกเองไม่ดื้อไม่ไม่ได้ยังไงฮะ ไอ้ดอกอดลนทนไม่ได้ครับ ไอ้ดอกอดลนทนไม่ได้ มันก็เลยบอกกับพ่อมันไปว่า โธ่พ่อฮะ ก็แม่เขาใช้ผมมาตามพ่อก็พ่อเล่นมาอยู่ในซอยนี้ทั้งวันทั้งคืนผมก็กลัวพ่อจะเสียคนนะฮะไอ้เวรเฮ้ย
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
พดผื่นคันจำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมครอบครัวผมใช้ได้ใช้ดีก่อนจะซื้อจำไว้ให้ดีจำรูปโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ซื้อแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำรูปโยคีในรัศมีวงกลม
ขำขันนิทานในวงเล่าเรื่องนี้ ส่งมาในชื่อเรื่องว่าบาปรึเปล่าเนี่ย บาปรึเปล่าเนี่ย เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าไอ้ดีกับไอ้เด่นมันเป็นเพื่อนกัน เด่นอุตรดิตถ์หรือเปล่าไม่ทราบ <laughs> นายดีกับนายเด่นเป็นเพื่อนคู่หูกันโอ้โห คือเรียกว่าห่างกันไม่ได้เลยยังกามาหน้าเมืองทองก็ได้เด่นอุตรดิตถ์เลยไปกินกันแขวก็ไปด้วยกันไปไหนก็เดินกันตามกันไปต่อยต่อยต่อยนะเป็นอย่างนั้นเลยระหว่างเจ้าดีกับเจ้าเด่นเนี่ยนะ ไปไหนก็ไปด้วยกันนะเป็นอย่างนี้เป็นเวลานานแล้วนะไม่เคยได้ห่างไปไหนกันเลยวันนี้ก็เช่นกันเมื่อทั้งสองเดินคอเคลียร์กันจากหลังจากไปกินก็แขวร้านเจ๊โกมาเรียบร้อยแล้วร้านเจ๊โกไปเจ๊โกเจ๊โกมาเรียบร้อยแล้ว ก็เดินจะกลับบ้าน นายดีก็ถามนายเด่นขึ้นว่า เฮ้ยดี นายจำได้ไหมวะ ศีลห้า ศีลห้าเนี่ย ข้อเนี่ย มันมีอะไรมั่งวะฮะเด่น ฝ่ายนายเด่นนะครับ นายเด่นก็พูดกับนายดีขึ้นว่า อ๋อ <laughs> ก็มีอย่างนี้ไงล่ะ ศีลข้อที่ห้านี่เขาก็ว่า ปานาติปาตาเวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต้องการคำแปลไหมเขาแปลว่าห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามบูเบียดเบียนผู้อื่นเข้าใจไหมเล่า เมื่อเจ้าเด่นพูดไปอย่างนั้นครับ ไอ้เจ้าดีก็ทำหน้าตาเซ่อๆแล้วพูดขึ้นว่า อ้าวเฮ้ย งั้นพ่อแม่เราอยู่ต่างจังหวัด มันก็บาปกันแย่ที่ว่า พ่อกับแม่ข้าต้องกินปลานา <laughs> แต่ว่าพวกเราไม่บาปเว้ย <laughs> เพราะว่าพวกเราอยู่ชายทะเลล่อแต่ปลาทะเลกินแต่ปลาทะเลมันก็ไม่บาปไม่ได้กินปลานานี่หว่า
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยามาวิน
ปวดเมื่อยร่างกาย
ผ่อนคลายด้วยมาวินน้ำมันยามาวินน้ำมันสำหรับถูทาไม่เหนียวเหนอะเปรอะประ
น้ำมันยาตรามาวินน้ำสีเขียวใส
น้ำมันยามาวินเป็นยาแผนโบราณใช้นวดเมื่อปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยแข้งขาถูทาด้วยมาวินมาวิน
ขำขันในทานในวงเล่านี่ส่งมาในชื่อเรื่องว่าถามเอาไว้ก่อนจะเป็นไรไป เออเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าคุณนายลำเพยเนี่ยเป็นคนจู้จี้จุกจิกคนใช้มาอยู่กี่คนก็มาอยู่ไม่ได้ มาวันนี้อาจารย์มาวันนี้แกคิดอยู่ในใจของแกไม่มีใครรู้อ่ะ พลันเธอก็กดโทรศัพท์ไปเลย ไปถึงที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็ต้องติดตามกันครับระหว่างที่โทรศัพท์ติด ทั้งฝ่ายนู้นเขารับทางคุณนายลำเพยก็พูดไปว่า ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ที่นั่นกรมอุตุนิยมวิทยาบางแสนใช่ไหม ทางฝ่ายผู้ที่รับทางนั้นก็พูดต่อมาว่า อ๋อ ใช่ครับ เออคุณนายต้องการเอ่อจะทราบเรื่องอะไรไม่ทราบครับ ฝ่ายคุณนายลำเพย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ถามต่อไปว่า อ่า คือว่าอย่างนี้นะ เดียนอยากทราบว่าเอ้ยทราบว่า เอ่อวันนี้อากาศจะดีไหม ฝ่ายพนักงานครับบริการอยู่แล้วพลันก็พูดขึ้นว่า อ๋อ <laughs> ดีมากครับอากาศวันนี้ดีมากไม่มีลมจัดดีอีกด้วยครับ ฝ่ายคุณนายเมื่อได้ฟังเช่นนั้นพลันก็พูดต่อไปว่า อ๋อ แล้วแดดล่ะ อืมเออมีด้วยไหมล่ะคะ ฝ่ายพนักงานก็ตอบมาเรียบร้อย ฝ่ายคุณนายยังคงถามต่อไปว่าเออคุณ เออแล้วอยากจะทราบว่าวันนี้ จะมีฝนตกมาไหมเอ่ย <laughs> ฝ่ายพนักงานก็พูดตอบมาว่า อ๋อ <laughs> ไม่มีหรอกครับคุณนายครับเออแต่เอ๊ะ เออไม่ทราบว่าเออคุณ